ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าวิวจะสวยประมาณไหนเนาะ มาติดตามดูกันครับผม ครับไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วจะมีถนนตัดผ่านตรงกลางนะตรงกลางนะครับผม เนี่ยครับไร่ชาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม อย่างที่เห็นเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผมแต่ว่าวันนี้ติดตรงที่แดดมันร้อนนิดนึงนะครับผม มันเป็นเส้นทางระหว่างที่ผมผ่านกำลังจะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับวิวค่อนข้างสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเซลฟี่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับผมถ้าใครมีโอกาสมาที่ ดอยแม่สลองนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวน่าจะดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมมาช่วงหน้าฝนเนาะแต่วันนี้มันไม่มีฝนแต่ว่ามันมีแดดที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมของไร่ชานะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับไร่ชาที่นี่นะครับ น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของที่นี่นะครับผม สวยงามครับ บรรยากาศ location ได้นะครับผม ตรงข้างหลังตรงข้างหลังก็จะมีภูเขานะครับเป็นคล้ายๆที่เป็นไร่เป็นนาเขาเนาะ น่าจะเป็นสวนไร่นะครับข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะครับ วิวโดยรอบนะครับผม เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไปนะครับผมไปเที่ยวงานประเพณี โล่ชิงช้าของพี่น้องชาวอาคานะครับ มาติดตามดูคลิปต่อไปกันนะครับผม